กระต่ายใช้ดี กระต่ายใช้ดีกระถิ่นดีจัง กระต่ายยาเนี่ยนะ กระต่ายยาเนี่ยนะ เอาสีเนี่ยยาแต่ไข่ยาข้างล่าง เอาเหไข่นะ เอาสี ไปไปสี อ่าอ่าเนี่ยนะเนี่ยจะ จะ ไปแต่มีเนี่ยแย่
น้ำก็ไม่อาบ เพิดก็ไม่ใส่ อะไรอีกนะลูก
นี่ไง
ร้องให้ฟังก่อน
ตอนนี้เขียวปุกอัวขึ้นมา
ไหนอะน่ากลัว ตัวนั้นมันกินเนื้อ
ถ้าคนนั้นกินเนื้อมันหก ออกมาเด็กๆก็กลัวมันเย็นเหนียวเขียว
กลัวไหมล่ะ
กลัว ไม่อยากแกะไข่ในนู้นแถวให้มีบ้านหน่อย
ครับ พูดเพราะๆบอกแม่หยงครับ
นะคะ
ครับ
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 กุ๊บ
กุ๊บ
กุ๊บ ครับ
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 เรียกเรียก น่าแกะไข่เห็นนู้แถวให้ปีบ้านหน่อย
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับด้วย
ขอบคุณครับ
<laughs> จุ๊บ